แต่จนถึงขนาดนี้การเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่นะที่จัดขึ้นในรัสเซียที่มีการเฉลิมฉลองด้วยการผนวกควบรวมันะบยูเครนเข้าร่วมกับทางฝั่งรัสเซียนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ประธานาธิบดีว,วลาดิเมียป,ปูตินก็มีการมอบสัญชาตินะครับให้4แคว้นของยูเครนเป็นสัญชาติ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอศักดิ์จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววี6นิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจในการเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศับการต่างประเทศวันนี้ต้องน่าจับตามองให้มีการผนุ่ควบรวมนะครับรัสเซียกับยูเครนอย่างน้อย4แคว้นด้วยกันนะครับปูตินก็มีการลงนามผนุกควบรวม4แคว้นนะครับเข้ากับ รัสเซียด้านเซเลสกี้ก็ยื่นใบสมัครเข้านาโต้แบบเร่งด่วนนะครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจัดพิธีลงนามผนวกดินแดน4แคว้นของยูเครนนะครับเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียอย่างเป็นทางการที่ทำเนียบเครมบินนะครับกรุงมอสโกรพร้อมประกาศกล่าวว่ารัสเซียจะต้องได้รับชัยชนะในปฏิบัติการพิเศษทางทหารในครั้งนี้อย่างแน่นอน ขณะที่ผู้นํายูเครนยื่นใบสมัครเข้าเป็นสมาชิกอกขององค์การสนธิสัญญาแอตติกเหนือหรือนาโตแบบฟาสต์ทร็กนะครับการประกาศเข้ายึดครองพื้นดินราว15%ของยูเครนถือว่าเป็นการผนุดินแดนครั้งใหญ่ที่สุดในยุคสงครามโลกครั้งที่2ทว่ายูเครนและบรรดาชาติตะวันตกยังคงปฏิเสธไม่ยอมรับและชี้ว่าเป็นการกระทําที่ผิดกฎหมายขณะที่สหรัฐอเมริกาอังกฤษและแคนาดา ต่างประกาศมาตรการคว่ำบาตรเรารอบใหม่นะครับเพื่อทําการตอบโตร้รัสเซียนะครับในขณะที่เกาหลีเหนือก็ยิงขีปนาวุธลงทะเลอีกทั้งหมด2อลูกนะครับในรอบที่4ของสัปดาห์นี้เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธนะครับที่สายไกล2อลูกไปตกทางฝั่งทะเลนะครับบริเวณฝั่งตะวันออก ซึ่งนับเป็นการยิงขีปนาวุธรอบที่4ของสัปดาห์นี้ท่ามกลางบรรยากาศบนคาบสมุทรเกาหลีที่ยังคงทวีความร้อนระอ,อุการเคลื่อนไหวล่าสุดของเกาหลีนะครับมีขึ้นหลังจากที่กองทัพเรือสหรัฐเมกาเกาหลีต้และญี่ปุ่นได้เปิดปฏิบัติการซ้อมรบต้านเรือดำน้ำนะครับไตรภาคีเป็นการฝึกร่วมระหว่างสฝ่ายเป็นครั้งแรกในรอบ5ปี หลังจากที่รองประธานาธิบดีกัมาราแฮลิสนะครับของสหรัฐอเมริกาเดินทางมาเยือนเกาหลีใต้ก็เป็นการตอบโต้ของเกาหลีเหนือในคณีที่ตำบวจญี่ปุ่นก็รวบโจรนะครับแสบฉกเสื้อกันฝนผู้หญิงขณะตื่นเต้นเหมือนได้เป็นบิกินีนะครับตำรวจญี่ปุ่นได้ทำการจับกุมตัวชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่ั่างกายแปลกแปลกฮะ ขมโมยเสื้อกันฝนของผู้หญิงไปเก็บไว้ถึง360ตัวในช่วงเวลา30ปีขอภัยฮะในช่วงเวลา12ปีที่ผ่านมาจนได้เฉายาว่าเป็นโจรเสื้อกันฝนก็แปลกดีนะครับในขณะที่เป็นไวรัลนะครับปรากฏว่าหญิงโพสต์บริจากโรงศพเผยซื้อเตรียมไว้ให้ผัวแต่ไม่ตายสักที หญิงชาวสกอตแลนด์คนหนึ่งนะครับโพส์เฟ e บุ๊ k บริจาคลงศพนะครับสภาพใหม่เอี่ยมให้กับผู้ที่สนใจไกลโดยเธอบอกว่าเตรียมซื้อไว้ให้กับสามีแต่ปรากฏว่าเขาดันอายุยืนกว่าที่เธอคาดไว้นะครับเธอได้โพส์ตลงศพสีเงินใบใหญ่ในะรับภายในบุนวมและมีหมอนสีขาววางอยู่ลงใน Facebook นรับซึ่งปรากฏว่า โพสต์นี้ได้กลายเป็นไวรัลมีคนแชร์ไปมากกว่า3.4พันครั้งเลยทีเดียวนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะอารเซียก็อ้างเรื่องของการผนวกดินแดนของยูเครนปรากฏว่ามีการเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ฮะตะวันตกสั์จอมปลอมยอมรับไม่ได้นะครับ การบริหารนะครับที่รัสเซียตั้งขึ้นเพื่อดูแล4เขตยึดครองของยูเครนประกาศชัยชนะในการทำประชามติผนวกดินแดนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียท่ามกลางเสียงประนามจากชาติตะวันตกที่ยืนกรานไม่ยอมรับประชามติจอมปลอมนะครับขณะที่มอสโกเตือนอาจใช้อาวุธนิวเคลียร์ปกป้องดินแดนที่พวกเขาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเป็นที่เรียบร้อย อีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจก็จีนมีการเชิญธงนะครับขึ้นสู่ยอดเสาณนะจตุรัสเชียนอันเหมินนะครับฉลองวันชาติครบรอบ73ปีจีนทําพิธีเชิญธงสู่ยอดเสาณนะจตุรัสเชียนอันเหมินในกรุงปักกิ่งฉลองวันชาติครบรอบ70ปีขณะที่มีประชาชนจำนวนมากนะครับเข้าร่วมนะครับงานเฉลิมฉลองอย่างคึกคัก ในขณะที่สื่อตะวันตกถามว่าใครอยู่เบื้องหลังนะในการใช้ระเบิดหลายร้อยกิโลบุ้มท่อส่งกา๊าซนอร์สตรีมท่อส่งก๊าซนอร์สตรีมหนึ่งและนอร์สตรีมสองนะครับจากรัสเซียไปยังยุโรปเกิดการรั่วไหลยอย่างปริศนานะครับในทะเลบอลติกในเขตหน้าน้ำของสวีเดนและเดนมาร์กกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนไปทั่วโลกจับตาด้วยความกังวลว่าใครอยู่เบื้องหลังครั้งนี้ ซึ่งรัเซียระบุว่าเป็นฝีมือของฝั่งสหรัฐอเมริกาในขณะที่อึ้งทั้งสนามบินฮะป้โฆษณาบนอัศจรรย์สนามฟุตบอลนะครับชิลีเกิดพังถล่มลงมานะครับคนร่วงมาได้รับบาดเจ็บด้วยเกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อป้ายโฆษณาใหญ่ที่ตั้งอยู่บนอัศจรรย์ของสนามฟุตบอลในชิลีถล่มลงมานะครับสมงผลทำให้ผู้เข้าชมการซ้อมของนเต ร่วงลงมาครับแล้วก็มีการได้รับบาดเจ็บด้วยในขณะที่มาเลเซียก็เร่งตามหาคนถูกหลอกทำงานอื้อหรือทีเดียวแล้วมีชาวมาเลเซียตกเป็นเหยื่อขบวนการนะครับประเภทนี้ไม่ต่างจากร้อยคนนะครับและเร่งประสานกับทางท้องถิ่นในการช่วยเหลือ จนถึงขณะน,นี้สามารถช่วยเหลือมาได้แล้วกว่า184คนสำหรับเรื่องของการถูกหลอกไปทำงานในขณะที่อินเดียพัฒนาเครือข่ายเรื่องของรถไฟ Modi, นเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียเปิดตัวรถไฟความเร็วสูงนะครับภารกเอ็กซ์เพรสขบวนที่3ที่ผลิตในรัฐคุชราตบ้านเกิดของตนเอง ตามส่วนหนึ่งของแผนปรับปรุงเครือข่ายรถไฟในประเทศให้ทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับเนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ในเชิงปรากฏการณ์ทางด้งานวิราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้สหรัฐอเมริกาพยายามจะไปทําการยั่วยุให้คาบสมุทรเกาหลีนั้นเกิดความตึงเครียดมากขึ้นนะครับโดยการส่งโรง ประธานสภา,าเดินทางไปให้กำลับบงใจในฝั่งของเกาหลีใต้แต่ก็สุดท้ายก็พูดผิดในการประสัยว่าเราเป็นพันธมิตรที่ดีกับเกาหลีเหนือสุดท้ายเกาหลีเหนือก็ยิงขีปนาวุธลงทะเลเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับยิงลงทะเลขู่เกาหลีใต้ทําให้ขา้าุทรเกาหลีกลับมาตึงเครียดอีกรอบหนึ่งในขณะที่การควบรวมะคกับประเทศ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแต่งานนี้มีการเอาคืนด้วยการเอาคืนของอยูเครนก็ใช้วิธีการสมัครเข้าร่วมกับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตแบบ f a s t t a ท็กแบบเร่งด่วนนะครับสมัครเข้าไปขณะที่ซื้อก็มีการถามประธานาธิบดีโวโรโดมีสเดรสกี้บอกว่า ในกรณีหากจะมีการเจราจากับวลาดาเมียปูตินเกิดขึ้นเนี่ยเขาพร้อมจะทําการเจราจาไหมกับเซเลสกี้ยังคงเหิมอยู่นะก็บอกว่าจะเจราจาต่อเมื่อนะฮะกับรัสเซียแน่นอนต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีนะฮะซึ่งตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจคือประเทศไหนจะมีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีก่อนกันระหว่างยูเครนกับรัสเซียอุ่นส่วนลองแสดงความคิดเห็นหน่อนยฮะจะเปลี่ยน ผู้นำรัเสเซียหรือเปลี่ยนยูเครนก่อนนะครับแต่จนถึงขนะดนี้การเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่นะที่จัดขึ้นในรัเสเซียที่มีการเฉลิมฉลองด้วยการผนวกควบรวมนะครับยูเครนเข้าร่วมกับทางฝั่งรัเสเซียนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ประธานาธิบดีว,วลาดิเมียปูตินก็มีการมอบสัญชาติ นะครับให้4แคว้นของยูเครนเป็นสัญชาติรัสเซียนอกจากนี้นะครับใครที่เข้าทำสงครามหรือร่วมรบสงครามกับรัสเซียรัสเซียก็จะมีการมอบสัญชาติให้กับคนประเทศคนนั้นด้วยหรือประเทศนั้นด้วยนะครับสถานการณ์จนถึงขนาดนี้สหรัฐอเมริกานะครับกำลังตกเป็นจำเลยกรมีการก่อวิดัศกรรมนะครับเทอร์กัสนอร์ธซีมหและนอร์ t r ีม m 2แต่ต้องใช้ระเบิด หลายร้อยกิโลฮะเพื่อทําการไปทําการกร่อวิศกรรมในทะเลลึกนะครับต้องมีความชํานาญต้องเป็นหน่วยซิล่ะถึงจะเข้าไปทำการก่อเหตุลักษณะดังกล่าวรัสเซียกล่าวหาว่าเป็นฝีมือของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาก็ปฏิเสธแต่ในเชิงการสังเคราะห์แล้วในการประเทศที่ได้ประโยชน์ส,สูงสุดจากการก่อวิศกรรมในครั้งนี้ก็หนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกาส่งผลทําให้แก๊ส LNG นะครับ ก็ที่ส่งจากรัสเซียไปยังฝั่งสาภาพยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นนอร์ทสุ่มหนึ่งและนอร์ทสุ่มสองเมื่อถูกตัดขาดขึ้นมาสหรัฐอเมริกาก็จะขายก๊าซได้เพิ่มมากขึ้นสถานการณ์ตอนนี้เกิดความตึงเครียดจีนเข้ารอบวันชาติหลังจากที่มีข่าวลือเรื่องของการรัฐประหารซึ่งแน่นอนนะเป็นฝีมือของฝั่งตะวันตกเป็นผู้สร้างข่าวลือนี้บนโซเชียลมีเดียนะครับในช่วงก่อนวันชาติของจีนนะครับ73ปี ขณะเดียวกันสถานการณ์จนเหนกระดีนนภาพรวมฮะตะว,วันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเปิดสงครามไปทั่วนะครับซึ่งเปิดทั้งสงครามทางการค้าสงครามอาวุธและสงครามวลาลัสนะครับที่สําคัญไปมากกว่านั้นนะครับเกมตอนนี้ขยายตัวไปทางฝั่งของรัสเซียนะครับไปยังฝั่งของเกาหลีและไปฝั่งของจีนนะครับมีเป้าหมายสูงสุดในการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสาภาพยุโรป หลังจากที่ต้องเผชิญกับอัตราเงินเฟอ้อที่พุ่งสูงขึ้นนะครับราคาพลังงานราคากาส๊สน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นปัจจัยหลักนะครับเกิดจากการพิมพ์ธนบัตรโดยไม่มีการนําทองมาค้าประกันทําให้เกิดอัตราเงินเฟอ้อนะครับถึงแม้จะเกิดสงครามไม่เกิดสงครามสหรัฐอเมริกากมจะเกิดเงินเฟอ้อวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับต้องเร่งนะครับที่จะขายอาวุธให้มากขึ้น ต้องเร่งที่จะเล่นงานทางการค้าให้ฝ่ายตัวเองได้เปรียบทางการค้ามากที่สุดทําให้สถานการณ์จนถึงปัจจุบันนะครับถูกตอบโต้ด้วยสงครามพลังงานตอนนี้ก็เลยส่งผลทําให้พลังงานทั่วโลกมีราคาพุ่งสูงขึ้นระรับความเดือดร้อนกันทั่วโลกเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทาสศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะสรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริ องราชชาวไทยพักีลาชันฟ้าคอยหมูใยแผ่นดินเทนทานฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มชัน ฟ้าภาหวานดำผือดผลได้กินฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชนฟ้ามีเมตตาห่วงกวงประชาฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คนฟ้าพามาจน,นผ่านพ้นโพยไยฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศลวนแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ สัญญาพ่อผู้มิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชน์ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าฟันฟ้าไพ่ไม่เคยไหว้ไหว้ฟ้าทรงผูกพันใ่ฟ้าชาวไทย ป้าทรงสูขใจเธอไทยร่มเย็น,ยยนแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบให้สัญญา พ่อผู้มิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาฝ<ว>้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฝ้าปันฟ้าพ่ยไม่เคยไหวหวันวฟ้าทรงผูกพัน์พ่ฟ้าชาวไทยฝ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น